สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงษ์ มาศึกษาเกมการเล่นหมากรุกไทยของท่านอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบท่านได้ไปเล่นทางออนไลน์เว็บไซต์ playok.com โดยอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวปะทะกับคู่ต่อสู้เรตติ้ง 1,600 ขึ้นไป หมากแดง เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสิ คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยฉอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาฉอสาม คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าโยงขวา อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าอีกตัวขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาฉอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสอง คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือที่กอแปดมากดขุน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาขอไข่สาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอห้า อาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าว คู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยที่ชอสี่ไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอหกไปจอห้า จะเปิดหน้าขุนของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบเลือกส่งเบี้ยสูงหน้าโคนขึ้นมาเรียกว่าเบี้ยสูงมรณะ คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยคอห้าไปคอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยที่งอ3ขึ้นมากิน คู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยในไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาผูกเบี้ย คู่ต่อสู้นำเรือมาที่กอ8อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย สถานการณ์เป็นอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบเบี้ย1ตัวนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือยอมาขอ8อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมากดขุน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปผูก คู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ถอยม้ามาคอ8อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่จอ7อาจารย์นกกระจิบนำโคนรุก ถ้าคู่ต่อสู้นำโคนกินอาจารย์นกกระจิบจะนำม้านะครับกินเบี้ยรุก แล้วค่อยนำเบี้ยกินโคนคู่ต่อสู้หงายนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยขุนมาผูกโคน อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลอง คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอ8อาจารย์นกกระจิบเดินเรือขึ้นชอ2คู่ต่อสู้ปูเบี้ยก6ไปก5อาจารย์นกกระจิบซ้อนเรือ คู่ต่อสู้กินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาโจมตีโคนคู่ต่อสู้ ขู่รุกจนนะครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนมาไล่เรือ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบบุกด้วยการนำเรือกินตัดโคนรุก คู่ต่อสู้ถอยม้ามากิน อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย ที่จอ5ขู่นำเรือกินม้ารุกจน คู่ต่อสู้นำม้าไปผูก อาจารย์นกกระจิบหลบม้านะครับมาไล่เรือ และขู่กินเบี้ยตัวนี้นะครับเพื่อบุกรุกจน คู่ต่อสู้ต้องยอมเสียเรือนะครับตัดสินใจนำเม็ดไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเรือ คู่ต่อสู้ถอยโคนกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยริมกินเบี้ยที่ขอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดมาแลก คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอแปด อาจารย์นกกระจิบบุกด้วยการนำเม็ดกินแลกเม็ดคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกินไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบหลบม้ามาที่คอห้า คู่ต่อสู้นำเรือไปจับกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลอง ขู่รุกจน คู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ขอแปดขู่รุกจน เตรียมนำเรือนะครับมารุกจน ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องยอมเสียม้านะครับ กินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกินม้า คู่ต่อสู้นำเรือกินเบี้ยกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุกจนชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสุดคม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่น้อง FC ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทย หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบเป็นอย่างสูง ที่ท่านมอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์ได้มาทำคลิปดีๆให้กับพี่น้อง FC ได้รับชมและศึกษากัน เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ